สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆอากาศมืดคึมนะคะลมหนาวเย็นมากดูค่ะทุกคตรงหาเต็มน้ำเลยให้ดำไปหมดเลยไม่ได้มาท้งนี้อาทิตย์หนึ่งเพราะว่ากลับบ้านมืดเนาะคะ่ะ บ้านมืดเลิกงานก็มืดดูค่ะโอ้เป็นเป็นฝูงเลยอู้หูมันช,ชัดไปค่ะปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยกันดูซิรถทำทางอยู่ข้างหน้า ลมด้วะคะ่ะทุกคนลมไหวเลยค่ะหนาวเย็นมากมากทั้งนกทั้งเป็ดต็มน้ำเลยน,นี่รถนะ้ำตาะ ทางเละเลยนะคะ ขุดรอยนี่ขุดรอยหินเยอะมากอ๋อยายก็มาให้อาหารแล้วนี่หนาวนี่ยายยังออกมาอีกดูนกบข้างหน้านอน,นโอ้า

Bannerne har været inde, ja. men der er ikke så mange gæs. Nej. Der har kun været to gæs i det Men der er ikke så mange på vandet. Men jeg tror også, det er fordi, de kører og arbejder der. Jeg tror, der var gæs ind i uh, fodboldbanen der. Nå, no, ja. Ja, det er rigtig mange. Der er rigtig mange nogle Der ja. ja det er rigtigt. Men ja. det bliver bare så tidligt mørke nu, ikke? Ja. <laughs> Når man tager, det er, det er snart juni, ikke? Jo, det er det. Ja, jeg er rigtig tager, når jeg kommer hjem, når klokken 4 eller 5. Det, det, er rigtig det er det. Mor. Ja. ja altså, sagde, er det er altså meget sat, det er altså en lang dag, ikke? Ja. Altså også, når man først skal hjem, det er det Ja, det er rigtigt. Det er helt sikkert. Jeg tror, det var her 4, og det blev, blev kun mok, eller sådan noget. Det kunne ja. Det er solen, de går ned. Ja, og det er ikke meget sol, vi har, vel? Nej. Nej, altså, der kunne man godt lige bruge det sol. Der sikkert. Jeg har heller ikke godt. Det er for køde hele tiden. Og... Ja, det er rigtigt, ikke? Altså, altså man savner lidt sol, ikke? Jo. Det er for, oh. det, ikke? Bare sådan lidt. Ja. Så. Så. Om en halvanden måned, jeg er i Thailand. Ja. Lidt ja søren, er. Det er skyld. Ja, uh. Ja, så er du dernede en måned, ikke? Ja. ja. Men det er også den eneste gang om året, du er dernede, ikke? Ja, det er en gang om året. Ja. Fordi det er om vinteren, og vi har ikke så meget at lave på arbejdsplads, ikke? Nej, det er klart, det er ja. Og vi, og vi, vi og laver briser. Vi kommer ikke væk fra den ja. vinter her, ikke? Ja, og det er, det er rigtigt. Ja, det er helt sikkert. Men det hygger du? โซ่ jeg nu, jeg yeah, det kan jeg godt, ยก็นูนู้เคอนู้ไกดีกอนแ่กูบีกันเดี๋ยวกูยูนโอ้กอดนู้ดอฮฮุยกับยายนะคะ ยายก็มาให้อาหารประจำะได้เปิดรถว่าแล้วทำไมปั่นไม่ไป อ้าโอ้ต้นทางนี่แระมากทุกคนโอเคบรรยากาศอาหารไม่ค่อยเยอะค่ะมีครอบครัวหงแล้วก็เป็ดห่หานไปอยู่ข้างบนหมด หนึ่งเลยไม่ได้มาทางนี้เอาดินมากองๆไว้โอ้ยลุมลุมเครื่องบินก็ได้ยินแต่เสียงนะคะมองไม่เห็นลำเพราะว่าอากาศคล้มที่แม่เยอะ ถ้าไม่ลมก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่มันหนาวลมนี่แหละเอาละดูตรงตะพานหน่อยมีอะไรให้ดูหรือเปลา่าเอา มูกไหล <laughs> มูกไหลน,นกเยอะต้องตังนอนเยอะน,นะคะลงไปเยี่ยมเยียนสักหน่อยเป็นอาทิตย์เลยไม่ได้มาเป็นอาทิตย์เลยไม่ได้มานี่ เป็นแบบคลิดเลยนะคะไม่ได้มาดูหน่อยดูหน่อยโอ้บินไปไหนกันเขาบ,บินมาหาเหรอไหนโอ้แต่จะเยอะโอ้บินไปไหนบินไปไหนน่านูกนกเพลินเต็มเลย หนาวมากาศเย็นดูค่ะเป็นฝูงเลยนกตื่ชาติว้าวดูเขาบปีนบนหัวเราค่ะทุกคน เพราะว่าเรามาให้อาหารนั่นแหละอร่อยไหม อร่อยไหมเธอโอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด b ับสไครด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching Thank you so much วัสดีค่ะนี่ว่าบินบนหัวนี่จะมาขี้ใส่ค่อยเดอ้อ เยอะมาก